เพราะฉะนั้นถ้ามองภาพดีๆนักศึกษาจะเห็นได้ว่า จริง ๆ แล้วอบจนี่ก็คล้ายๆกับจังหวัดเลยนะ สวัสดีครับนักศึกษาทุกท่านครับวันนี้เราพบกันเป็น unit สุดท้ายแล้วนะครับ unit ที่ 10 ครับ unit ที่ 10เนี่ยอาจารย์จะพูดถึงการบริหารงานส่วนท้องถิ่นของไทยนะแปลว่าเราเป็นส่วนย่อยลงมาอีกนะหลังจาก unit ก่อนเนี่ยเราพูดถึงภาพรวมของไทย ที่เราจะมาพูดถึงเฉพาะท้องถิ่นของไทยเห็นไหมเล็กขึ้นมาอีก ซึ่งการเจาะลึกครั้งนี้ครับด้วยเหตุที่ว่าการจัดระเบียบราชการบริหารแผ่นดินนะครับเขามีการนำหลักรวมถึงรัฐธรรมนูญด้วยนะ เขามีการนำหลักเรื่องการกระจายอำนาจครับมาใช้ ซึ่งการใช้ครั้งนี้เนี่ยเอามาใช้กับใครครับกับท้องถิ่นนะก็มีเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญ รวมถึงพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้เขาก็มีการจัดระเบียบการปกครองเป็นราชการบริหารส่วนท้องถิ่น ดังต่อไปนี้ครับ1ก็คือองค์การบริหารส่วนจังหวัดครับ2ครับเทศบาล เทศบาลก็แบ่งออกเป็นเทศบาลตำบลเทศบาลเมืองเทศบาลนครครับ3ครับองค์การบริหารส่วนตำบลครับทีนี้นอกจากนี้ครับรูปแบบทั่วไปที่เรากล่าวถึงไปแล้วว่ามีอยู่ 3 อย่าง เรายังมีการแบ่งออกเป็นการจัดรูปแบบราชการบริหารส่วนท้องถิ่นในรูปแบบพิเศษอีกครับซึ่งจะประกอบไปด้วย 1. กรุงเทพมหานครครับและก็2ครับพัทยานะครับซึ่งทั้งกรุงเทพมหานครและก็พัทยาเนี่ยเขาก็จะมีพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกรุงเทพมหานครพศ 2528 บัญญัติไว้ พัทยาเขาก็จะมีครับเขาก็จะอธิบายนะครับถึงรายละเอียดเกี่ยวกับภารกิจหน้าที่นะเกี่ยวกับที่มาของผู้ที่จะเข้ามาดำรงตำแหน่งต่างๆที่อยู่ในกรุงเทพมหานครที่อยู่ในพัทยาครับในส่วนของตำบลก็มีพระราชบัญญัติสภาตำบลเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นแต่ละรูปแบบการปกครองนะครับจะมีพระราชบัญญัติเขียนให้อำนาจไว้ฮะก็เป็นพระราชบัญญัติที่จัดตั้งขึ้นมาให้แต่ละองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆเนี่ยมีอำนาจในการทำหน้าที่ทำภารกิจเพื่อตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนอาจารย์จะมาเจาะลึกรายละเอียดทีละหัวข้อหัวข้อครับหัวข้อที่1ครับในรูปแบบของทั่วไป ก็คือองค์การบริหารส่วนจังหวัดอบจครับอบจเนี่ยนะฮะนักศึกษาตามพระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัด 2540 อบจเป็นราชการบริหารส่วนท้องถิ่นเป็นนิติบุคคลครับมีรายได้มีทรัพย์สินและก็มีพนักงานเป็นของตนเองมีพื้นที่ความรับผิดชอบเท่ากับเขตของจังหวัดบทบาทที่จะเน้นก็จะเน้นไปที่การประสานงานการทำแผนพัฒนาจังหวัดการให้ความร่วมมือแก่ราชการบริหารส่วนท้องถิ่นต่างๆในเขตของจังหวัดครับรวมทั้งคุ้มครองดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติและดำเนินกิจกรรมในส่วนที่เป็นราชการบริหารส่วนท้องถิ่นด้วยเพราะฉะนั้นถ้ามองภาพดีๆนักศึกษาจะเห็นได้ว่า จริงๆแล้วอบจนี่ก็คล้ายๆกับจังหวัดเลยนะ มันก็มีความทับซ้อนกันอยู่ โดยหลักตอนนี้นะฮะนักกฎหมายของเรานักรัฐศาสตร์ก็พยายามที่จะผลักดันครับว่าจริงๆจังหวัดเนี่ยควรจะยกเลิกได้แล้วไม่ควรมีผู้ว่าแล้วควรจะให้นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนั่นแหละเป็นผู้นำของจังหวัดเลยในนามขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยเพราะว่าเขาได้อำนาจมาจากฉันทามติหรือฉันทานุมัติของประชาชนเป็นอำนาจที่มาจากการเลือกตั้งเป็นอำนาจที่มาจากหลักการกระจายอำนาจโดยแท้จริงซึ่งแตกต่างจากผู้ว่าครับที่มาจากการรวมอำนาจที่มาจากการแต่งตั้งเพราะนั้นประชาชนไม่ได้เลือกเข้ามาครับมันยังทับซ้อนกันอยู่เพราะนั้นก็ต้องรอดูในอนาคตต่อไปว่า แนวทางการบริหารจัดการการจัดรูปแบบที่เป็นอยู่ทุกวันนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่จะมีการยกเลิกผู้ว่าราชการจังหวัดหรือไม่ หรือถ้าไม่ยกเลิกผู้ว่าก็ควรจะมาจากการเลือกตั้งหรือไม่อันนี้เป็นแนวคิดที่มีมานมนานแล้วนะฮะเป็นแนวคิดที่เราเอามาจากต่างประเทศนะครับทีนี้ครับในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยก็จะมีผู้นำครับก็คือนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนี่ฮะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยเขาก็จะมีอะไรฮะที่เป็นสภาของเขา เหมือนกับสภาใหญ่เลยเขาเรียกว่า สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดครับก็จะทำหน้าที่ยกมือโหวตนายกว่ายังไงนายกมีการประชุมมีประธานสภาเข้าประชุมปุ๊บโหวตวาระนู้นวาระนี้สภาเห็นชอบด้วยหรือไม่ก็ยกมือโหวตกันนะอันนี้คือฝ่ายของการเมืองนะฝ่ายของข้าราชการประจำก็มีก็จะประกอบไปด้วยปลัดนะประกอบไปด้วยผอ.กองต่างๆนะครับก็ว่ากันไปต่อมาครับเรามาดูเรื่องของเทศบาลบ้างเทศบาลเนี่ยการจัดรูปแบบการปกครองของเทศบาลในปัจจุบันเทศบาลก็เป็นราชการบริหารส่วนท้องถิ่นเหมือนกันมีฐานะเป็นนิติบุคคลเหมือนกันการปกครองก็เกิดจากหลักการกระจายอำนาจเหมือนกันครับกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดแล้วเขาให้ราษฎรในพื้นที่เนี่ยได้มีส่วนร่วมในการปกครองตนเองส่วนร่วมในการปกครองทำอย่างไรครับการเลือกตั้งนั่นแหละเลือกตั้งนายกเทศมนตรีเข้ามาเห็นไหมฮะนี่คือเทศบาลแล้วตัวเทศบาลเนี่ยถูกแบ่งออกเป็นเทศบาลตำบลเทศบาลเมืองแล้วก็เทศบาลนครครับเทศบาลตำบลเนี่ย ก็ได้แก่ท้องถิ่นที่มีพระราชกฤษฎีกายกฐานะเทศบาลตำบลโดยที่กฎหมายเทศบาลเนี่ยไม่ได้มีหลักเกณฑ์เฉพาะเกี่ยวกับจำนวนราษฎรความหนาแน่นและรายได้ของท้องที่เลยอาทิเช่นกรณีที่เทศบาลประเภทอื่นๆเนี่ยเขามีประชากรนะฮะ หลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้ 1. ประชากรตั้งแต่ 7,000 คนขึ้นไป 2. ครับมีความหนาแน่นของประชากร 1,500 คนต่อ 1 ตารางกิโลเมตร 3. มีรายได้เกินกว่า 5 ล้านบาทขึ้นไปไม่รวมเงินอุดหนุนอันเนี้ยเขาก็จะเป็นเทศบาลตำบลแล้วถ้าอยากจะเป็นเทศบาลเมืองล่ะเทศบาลเมืองก็ต้องดูฮะว่ามีประชากรถ้านับเป็นจำนวนประชากรนะครับตั้งแต่ 10,000 คนขึ้นไปมีความหนาแน่นเฉลี่ยไม่ต่ำกว่า 3,000 คนต่อ 1 ตารางกิโลเมตรหลักเกณฑ์ก็จะประมาณนี้แล้วถ้าเป็นเทศบาลนครล่ะใหญ่ขึ้นอีกเทศบาลนครเนี่ยก็ต้องการชุมชนที่มีราษฎรตั้งแต่ 50,000 คนขึ้นไปครับ แล้วราษฎรเหล่านั้นก็จะอยู่ในพื้นที่โดยมีความหนาแน่นเฉลี่ย ไม่ต่ำกว่า 3,000 คนต่อ 1 ตารางกิโลเมตร อันนี้ก็เป็นหลักเกณฑ์คร่าวๆนะครับที่อาจารย์ยกมาเพียงบางข้อจริงๆก็จะมีหลักเกณฑ์ในเรื่องของรายได้เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ เทศบาลทั้ง 3 ประเภทที่อาจารย์พูดถึงมาเนี่ย ก็จะต้องมีพระราชกฤษฎีกานะครับให้อำนาจไว้ ซึ่งเทศบาลเนี่ยสามารถยกฐานะเปลี่ยนแปลงได้ทุกเมื่อเมื่อเข้าหลักเกณฑ์ครับ หลักเกณฑ์ที่อาจารย์พูดมาเมื่อก่อนหน้านี้ฮะจำนวนประชากรจำนวนรายได้จำนวนความหนาแน่นนะครับ ทีนี้การจัดรูปการปกครองของเทศบาลนะครับ ตัวเทศบาลเองเนี่ยฮะจะประกอบไปด้วยนายกเทศมนตรี ประกอบไปด้วยสภาเทศบาล สองฝ่ายนี้มาจากการเลือกตั้งครับ แล้วก็ประกอบไปด้วยฝ่ายประจำซึ่งก็จะมีพนักงานเทศบาลครับ พนักงานเทศบาลก็มีใครบ้าง มีข้าราชการประจำมีปลัดมีผอ.กองต่างๆ อะไรก็ว่ากันไปครับ อันนี้อาจารย์ก็ไม่ขอลงรายละเอียดลึกนะ อาจารย์ก็จะเน้นไปส่วนของคนที่มาจากการเลือกตั้งเลยนะครับ เพราะว่าข้าราชการประจำเนี่ยมันมีอยู่เกือบทุกหน่วยงานอยู่แล้วนะฮะ เราก็เลยไม่ได้ลงลึกตรงนี้ ทีนี้การจัดโครงสร้างของการบริหารเทศบาลครับ ในตัวโครงสร้างของการบริหารเทศบาลเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยสำนักงานปลัดเทศบาล ประกอบไปด้วยส่วนคลังครับ ประกอบไปด้วยส่วนสาธารณสุข ประกอบไปด้วยส่วนช่าง ประกอบไปด้วยส่วนการศึกษา และก็ส่วนอื่นๆอีก ถ้าเทศบาลนั้นมีพื้นที่ใหญ่ มีจำนวนประชากรเยอะ ก็อาจจะแต่งตั้งฝ่ายต่างๆขึ้นมาได้อีกนะครับ ต่อมาครับนักศึกษาครับ อาจารย์ขอพูดในส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลนะฮะ ก็คืออบต.อบต.เนี่ยก็เป็นไปตามพระราชบัญญัติสภาตำบล และองค์การบริหารส่วนตำบล 2537 ครับ การจัดรูปการปกครองขององค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย นายกองค์การบริหารส่วนตำบล ประกอบไปด้วยสภาองค์การบริหารส่วนตำบลนะเหล่านี้ครับเขาก็จะมีหน้าที่ในการ บริหารนะท้องถิ่นท้องที่นะครับ โดย ก็เป็นฝ่ายการเมืองครับที่มาจากการเลือกตั้ง นะฮะ ซึ่งในส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลเองเนี่ยก็จะมีข้าราชการฝ่ายประจำเหมือนกัน ก็จะประกอบไปด้วยปลัด เหมือนกันคล้ายๆกับเทศบาลครับคล้ายๆกับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดครับเหมือนกันเลยนะครับนักศึกษา เพราะฉะนั้นบุคคลเหล่านี้ก็จะทำหน้าที่ในการเป็นข้าราชการประจำมีเงินเดือนนะฮะมีเงินเดือน ซึ่งมาจากการแต่งตั้งผู้ที่มีความรู้ความสามารถนะครับ สอบคัดเลือกเข้าไปนะฮะต่อมาครับเรามาดูรูปแบบพิเศษ 2 รูปแบบบ้าง ที่ประกอบไปด้วยกรุงเทพมหานครกับพัทยา ในการนี้ครับอาจารย์ขอพูดถึงกรุงเทพมหานครก่อน โดยกรุงเทพมหานครนะฮะแบ่งพื้นที่การปกครองออกเป็นเขตครับ เขตเนี่ยก็แบ่งออกเป็นแขวงครับ แต่ละเขตเนี่ยจะมีสำนักงานเขตครับนักศึกษา มีผู้อำนวยการเขตเป็นผู้บังคับบัญชาของพนักงานเขต รับผิดชอบการปฏิบัติราชการภายในเขต และมีสภาเขตสภาหนึ่งเป็นองค์กรที่ประชุมของเขตทำหน้าที่ในการให้คำแนะนำในการสอดส่องดูแลการทำงานของเขต ให้ข้อเสนอแนะพิจารณาจัดสรรงบประมาณต่างๆ กรุงเทพมหานครมีสำนักงานใหญ่เรียกว่า ที่ไหนฮะที่ผู้ว่านั่งอยู่ ศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร มีการแบ่งส่วนราชการนะครับในกรุงเทพนะออกเป็น สำนักงานเลขานุการสภากรุงเทพมหานคร แบ่งออกเป็นสำนักงานเลขานุการผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร แบ่งออกเป็นสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการกรุงเทพมหานคร แบ่งออกเป็นสำนักงานปลัดกรุงเทพมหานคร แบ่งออกเป็นสำนักหรือส่วนราชการที่เรียกชื่ออย่างอื่นที่มีฐานะเป็นสำนัก แล้วก็แบ่งออกเป็นสำนักงานเขต 6 อย่างนะครับ ที่อาจารย์พูดมาเนี่ย6อย่าง 6 ข้อนะครับ 6 ส่วนนะครับ กรุงเทพมหานครเนี่ยมีสภากรุงเทพมหานครประกอบด้วย สมาชิกสภาครับ ที่มาจากการเลือกตั้ง มีผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับเป็นบุคคลที่มาจากการเลือกตั้ง เป็นหัวหน้าของฝ่ายบริหารนะฮะมีวาระการดำรงตำแหน่ง 4 ปีครับ มีอำนาจหน้าที่ในการกำหนดนโยบายในการบริหารงานราชการของกรุงเทพมหานครให้เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนด แล้วอำนาจหน้าที่ของกรุงเทพมหานครนี่ก็จะเป็นอำนาจทั่วไปถูกเขียนไว้ในกฎหมาย อาทิเช่น การรักษาความสงบเรียบร้อย การรักษาความสะอาด การวางแผน การวางผังเมือง การดูแลสวนสาธารณะ การดูแลควบคุมอาคาร เยอะแยะเต็มไปหมดครับอาจารย์ก็ละไว้เท่านี้นะฮะต่อมาครับเรามาดูเมืองพัทยาบ้าง เมืองพัทยาเนี่ยก็จะใช้ระบบสภา แล้วจะมีผู้จัดการเมืองครับ ผู้จัดการเมือง หรือบางทีเราก็เรียกติดปากว่าผู้ว่าเมืองพัทยาเนี่ยเราเรียกสั้นๆตามภาษานักข่าวนะครับ โดยที่สภาเมืองพัทยาเนี่ยก็จะมีอำนาจในการตาข้อบัญญัติกำหนดนโยบายในการบริหารท้องถิ่น สภาเมืองพัทยาเนี่ยก็จะมีสมาชิกนะตาม ที่จะเข้าไปดำรง วาระนะ กี่วาระตามกฎหมายกำหนดก็ว่ากันไป สภาและนายกเมืองพัทยาประกอบไปด้วยสมาชิก2ประเภทครับ ประเภทแรกครับเป็นสมาชิกเลือกตั้ง ประเภทที่2ฮะเป็นสมาชิกที่มาจากการแต่งตั้ง เขาก็จะมีอำนาจในการวางนโยบายอนุมัติแผนพิจารณาและก็อนุมัติข้อบัญญัติต่างๆนะครับ หรือแต่งตั้งสมาชิกที่เป็นคณะกรรมการเข้าไปดำเนินกิจการภาระหน้าที่ของเมืองพัทยา ในส่วนของนายกเมืองพัทยานะครับที่ภาษานักข่าวเขาชอบเรียกผู้ว่าพัทยา แต่ที่ภาษาทางการที่ถูกต้องตามกฎหมายนะนักศึกษาเราเรียกว่านายกเมืองพัทยานะครับ เป็นผู้ที่มาจากการเลือกตั้ง ก็จะมีฐานะเป็น ประมุขของเมืองนะครับ อยู่ในวาระคราวละ2 ปีนะครับ หลังจากนั้นก็มีฝ่ายข้าราชการประจำนะครับ ก็คือปลัดเมืองพัทยานั่นเอง นะก็จะเป็นผู้ที่เป็นหัวหน้าข้าราชการประจำทั้งหมดนะครับ ก็ไล่เรียงลงมาก็จะเป็นผอ.กองต่างๆนะก็คล้ายๆกันกับท้องถิ่นในรูปแบบอื่นๆ ที่อาจารย์พูดมาแล้วนะครับ นี่ก็เป็นในส่วนที่อาจารย์พูดถึงในส่วนของการบริหาร ส่วนท้องถิ่นนะครับ อาจารย์ก็ไล่เรียงมาเป็น ส่วนๆนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับการบรรยายในวันนี้นะครับ ถ้านักศึกษายังมี ข้อสงสัยประการใด ด้วยเวลาที่จำกัดเหมือนเดิมครับ เราก็จะไปพบกันในคลาสของชั้นเรียนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปศึกษาเพิ่มเติม เจอกันกับอาจารย์ณตอนนั้น แล้วนักศึกษาถ้ามีคำถามก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้ หรือคอมเมนต์ในห้องเรียนของเราก็ได้ครับ ถ้าจะให้เรียนกันให้ลึกอีกทีนะ เราก็ต้องไปใช้เวลาอีกบางส่วนนะครับ เพื่อทำความรู้ความเข้าใจเพิ่มเติมนะ แล้วสำหรับนักศึกษาที่อยากจะศึกษาเพิ่มเติมนะครับ สามารถศึกษาผ่านหนังสือที่เกี่ยวกับการบริหารส่วนท้องถิ่นได้ การปกครองส่วนท้องถิ่นได้ ก็จะเป็นหนังสือของสำนักพิมพ์มหาวิทยาลัยรามคำแหง หรือสำนักพิมพ์ของ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะครับ สำหรับการบรรยายในวันนี้อาจารย์ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ